ไม่เจอกันนานแค่ไหนขอบคุณนะพี่พี่แฮงเชิญนั่ง
อู้
ยี่สิบปีมั้ง
ได้ไหมเนี่ย
ยี่สิบปีพี่จริง
จริงป่ะ
ยี่สิบปี
ไม่เจอเขาเลยเหรอ
ไม่เคยเจอเลย
ไม่เจอเลย
ไปหามาได้ยังไง
ถ่าย
พี่แฮงรู้ไหมว่าพี่แฮงคือคนเปลี่ยนชีวิตเขารู้ไหม
คือพี่ป๋องเนี่ยเขาจะ ซื้อเวลาถึงตีห้า
อ่า
แต่แกจัดเที่ยงคืนถึงตีสองครึ่ง
แค่นั้นแค่นั้น
อ๋ออ่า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 
พอเสร็จแกก็ไปเลย
อืมอืมอืม
คราวนี้เราก็อยู่สถานีคนเดียวจริงๆน่ากลัวมากๆจำได้ไหม
อืมอืม
อืมจำได้
ตรงวิภาวดี
จำได้
น่ากลัวมากๆ
สรุปจริงๆคือพี่กลัวผีเหรอเอาจริง
ใช่
สุทธิ
นั่นคือเหตุผล
กลัวผีกันทั้งทีม
สาร
จริงๆเหรอ
เลยจริง
สุทธิสารโคตรน่ากลัวเลย
อ๋อเหรอ
ๆเห็นไอ้เนี่ยมันเดินไปเดินมาเออ ‘แจ็คนั้น
น้ำตาจะไหล
ตอนดึกอ่ะ พี่อยู่คนเดียวอ่ะ
อ่า
ไปอยู่กับพี่ดีกว่าไปตอนดึกไปด้วยกันเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมวันธรรมดามันก็
อ่า ใช่ใช่
ก็ทำอะไรก็ทำไปใช่ไหมเสาร์อาทิตย์เขาก็ไปกับเรา
เอาเขาไปอยู่แค่เป็นเพื่อนหรือเอาเขาไปจัดรายการ
ไปรับโทรศัพท์ ไปอ่านเพจเจอร์ไปช่วยกัน
เออ พี่แฮงเห็นเห็นอะไรในตัวของผู้ชายคนนี้อะ
ถ้าตอนแรกเนี่ยเจอเห็นความ active ของเขา
อืม
active เห็นความทำงานไม่หยุด ความเดินเข้าหาคนเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีมาก
อืม